โอ้ยลำบากแต่ยิงโดนมันนะก็ถ่ายอยู่ตรงนี้
ครับ มองทายบวยเจ้นะ ครับ ตอนนี้พังน้องโมก็ใกล้จะคลอดแล้วครับ ตอนนี้แม่ควานก็ยืนให้กำลังใจนะครับ ปลอบใจ กับพังน้องโมครับ
อ้าว
เพราะเธอทุรนทุราย ดิ้นไปดิ้นมาครับ
อ้าว
เมื่อไหร่เนาะจะคลอดเนาะ
ทำไปอันมุดง่ายๆบ่ทำไป
ครับเฝ้าไปแล้วคืนหนึ่งนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่สองครับ
ทำไปอันมุดกว่าปู
ครับ คืนนี้เป็นคืนที่สอง
นี่ไม่ได้ต่อไปเดี๋ยวรู้เลย
ครับ
แล้วต่อไปเดี๋ยวรู้เลยหนู
ครับน้ำนมก็แตกไหล
นี่แม่สมัครมาในตอกผิดตะลุยเลยจะไหนเราให้ถูก
พุ่งเลยครับ ขาไปโดนที่เต้านม
โอ้ยแม่จังหอยแล้วไม่ได้เลย
น้ำนมก็พุ่งออกครับ
แม่จังดูดื้อเราไป
ครับ
จังชุดเราไป
น้ำนมก็พุ่งออก แม่ควานก็ไปให้กำลังใจปลอบใจ
ตัดต่อไป
กับน้องโม
เออ
ว่าคลอดเร็วๆนะน้องโม
แล้วต้องจำเป็นเราฝึกเลยนะ
จะได้ มีตัวเล็กมาอยู่ด้วย
เนี่ย
ครับ แม่ควานก็เข้าไปปลอบใจเขา
ไป
พังน้องโมครับ
เล่น
สถานการณ์จะคลอด
แล้วต่อแต่นูเนี่ยไปฝึก กาแฟเรียกมันมุด
ตอนนี้เธอ กำลังทุรนทุราย ปวดท้องเจ็บท้องหรือยังไงก็ไม่รู้ ใกล้จะคลอดแล้วครับ
ต้องกันดูนะ
ครับไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้แล้วครับ <laughs> เฝ้าแต่รอลุ้นกันอยู่ครับ ขอให้น้องคลอดตลอดปลอดภัย
เออ
มีตัวเล็กออกมาไวๆ
ทำแตกมาทำ
พังน้องโมนะครับเป็นคุณแม่มือใหม่ ครับ คุณแม่ป้ายแดงนะครับ อันนี้ก็กำลัง เล่นดินอยู่ครับเพื่อ คลายความเครียด ใกล้จะคลอดแล้วครับเดี๋ยวรอดูเย็นนี้ครับคืนนี้
แล้วเดี๋ยวบะหมี่เขา
ครับ